All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
จะบาทเป็นไง
สี่สิบบาท
ฮะ สุเทียคือสามบาท อ๋อ โอ้สิมันแพงเนาะเจ้านี่
คิม
หยัง
ชุดหยังของมึงนี่
กูไปเฮ็ดงานมา พ่อกับแม่ไปใส่
บ่หูบ่ได้ห่อเขานำ
กวนตีนแล้ว เราเปลี่ยนจุดก่อน
บ่เปลี่ยนดอกชุดนี้แหละ
บ่บ่มัก
สุดยอดแล้ว
บ้านเฮาเนาะ มายามใดก็ แล้งคือเก่าเนาะ
ว่าอยู่
โอ้ยจักเป็นจังใดจักสิมาเนาะเว้ยมื้อนี้
มึงว่าอยู่ได้จักโตบ่มื้อนี้
โอ้ย
ฮะ
โอ้ย แล้งแล้งแล้งบ้านเฮาเนาะ
ว่าเป็นตาได้บ่เนาะ
โอ้บ่ได้ก็ ทอดไข่อยู่บ้าน
เฮ้ย สาวสาว เอ้ยไป สาว
โอ้ยเป็นจังคนซุ่มนี่เว้ย
เจ้าอย่าเว้าดูเฮ้ย เฒ่าแล้วบ่รู้จักภาษีภาษา
โอ้ยให้ว่าความสูงไว้สมหันนี่ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอ
ไปเดี๋ยว ปากแห้งบ่มีอยู่มื้อนี้สิได้บ่เนาะ มาเนาะบ่
น้าไผวะ
เออ
น้าไผวะ จักวะ
ใส่แมงเลยบ่
เอาที่ล่ะ
เอาเลยวะเออ
ขี่ลักผมเมียเฮาตัว
คือบ้องว่า ฮะ
ว่ากูว่า
กูว่าเข้าไปกินน้ำมาที่บ้านดอกว่า
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เออ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
นะ
เดี๋ยวไป
หมานบ่มึงอ่ะ
โอ้บ่คือดอก
ไปกลับบ้านตัว
ไปไป
เบิ่งมัน
ไปมาเบิ่ง หากินมาม่าอยู่บ้านพุ่น โอ้ย อ้าย พัดแต่เจ้าไปอยู่กรุงเทพสองปี เจ้าเป็นจั่งใดแหน่ เจ้าสิลับๆล่อๆเฮ็ดหยัง
มานี่มานี่อ้ายสิบอกให้ฟัง มึงหันหน้ามา เป็นไงเรื่องราวของอ้าย
แค้นใน ตั้งแต่เจ้าไปอยู่อั่นกรุงเทพสองปี ข้อยว่าบ้านเราเปลี่ยนแปลงไปหลายเดะ
เป็นแปมไดหำบอกสู่อ้ายฟังดู
ข้อยบ่อยากเว้าให้เจ้าฟังว่ะ
โอ้ก็บอกให้อ้ายฟังนี่คนบ่ได้อยู่บ้านไหม
เจ้าสิฟังแม่นบ่
ฟัง
เจ้าเอาหน้ามานี่
โอ้ขมคอเลย บ้านเราเป็นจั่งซี้เนาะ น้ำแก่เผ็ดกูนะ
เป็นใดบ้านเรา
บ้านเฮาเหม็น โอ้ย
ฟอนฟอนฟอน เออ เชอะเออฟอนฟอนฟอน
เฮ้ย เฮาคือว่าเป็นหยังไปเต็งเขา
อืมใส่กันม่วนนำเขาตั่วไป
เดี๋ยว จักหน่อยเขาแห่มานี่เต้นเมื่อยหยังเขาบ่แห่ไปวัดเขาแห่ไปไส
อืมไปม่วนนำเขาโลดไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
ไอ้ คนถือดอกไม้ มันคนบ้านเฮาอยู่บ่
บ่รู้ว่าแต่ผู้ดีเดะ
เออ
ผู้ดีอยู่เดะ
กูว่าไปม่วนได้บาดวะ
ไปไป
ไป
เออลูกกองกอง ไปท้ายกองนะพี่ เนี่ย เอาเราพ่อ
เปิดได้เลยตัวนนท์วะ เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
เออ
ก่อนแล้วบ่
จ้าจ้าจ้า จ้า อย่างที่เราสุด
ตายที่เขาเลย เอาเมียอยู่ตายเดี๋ยววะ
โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อาสาวะ ขยวะหัง โห ตุ อาสาบัตรที่นี่ลูกหลานเฮากะถวายพระพระรับ
เอาผ้าเอาผ้าครับ
เออพระเอาพระรับเออบัตรที่นี่ อ่าบัดนี้ เอากันรับพรเตรียมตัวหยาดน้ำเอาจับกันจับกันมาลูกละอืม จับกันจับกัน
ลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะจะมิจตุ สพเพปริตุสังกปาจันโทปนันโสยถามณิโชติระโสยถา ปิติโย โก วินาศตุมาเตมภวานวันตาลาโยนสุขีทีคายุโกภวะภิวะอนาสิเลสเนนจังวุนธามปจายโนจันตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง มีตัง
สาธุ เอาลาพระรับลง เอาเอาอีก เอากลับเอาเรื่องเด้อ บ่กลับบ่พ้นดอก สาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมมือสันวันดี โตกไปนี่มันโตกไม่จันขันอันนี้มันขันวิเศษแก้ววิเศษกระดานนาอินทวารนาที มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งนี่ล่ะอ่ะผูกไฟเออมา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 
อ๋อแม่สิบายเด้อ
พอเออบายเด้อยายบัดนี้ก็ให้เจ้าให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดดมีเฮ
เออเอา
เออให้ทำการทำงาน ให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง
บ่เอิ้นขวัญก็เอิ้นแต่แม่บัดนี้
สาธุมาเด้อขวัญเอ้ย
เอิ้นแต่แม่หมู่
เอาไหมเอามามา
ยังไงเดี๋ยวต้องบอก
มาบัดนี้พอมาสิผูกขวัญให้
เรียนไม่ยังไงบ่ต้องบอกมันนะ เขากล้องแล้ว
พอสิผูกขวัญให้สาธุให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งให้อยู่แดงมีฮีโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เออ มาเด้อขวัญเอ้ยห้องมา
โอ้ยเป้าแหงสมมัวมาประทัน
ใช่ไหมล่ะ
สาธุ
เออ
เอา
มันสิมีจักคูล่ะเอ้ย
เอาไป
มาเข้ากล้อง เอาอยู่ดีมีแห้งเด้อล่ะเด้
เอ อ
อ
มามาสมมัวมาประทัน
ได้เบิดละ
เมื่อกี้น้องมัน
เย้
ตอนตอนแรกขี่รถอีแตกมาบัดทีนี้น้องมันเข้ากินหนึ่งแกะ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 ก็เนี่ยครับเปียกมันยอดเลยครับกับน้อง ยับออกนะพี่เย็น
โอ้เอาเอาเอานั่ง
ไอ้น้องชื่ออะไร
ชื่อป่านจ้า
ว้ายเอาไฟมาปลูกป่านหน่อยดิ
อ๋อเอาไฟไฟบอกละไฟเอาไฟไฟปลูกผู้สาวเด้อล่ะเด้อ เออ
ทางบ้านผมมาฮอดเขาก็จะสวัสดีตามธรรมเนียมนะครับอันแม่ทางนั้นจะเหมือนกันไหมครับจับไม้จับมือ shake hand ได้ป่ะ
ได้จ้า
เอาเอาเอาเออ
ปวดหัวปวดหัวปวดหัวปวดแขนปวดแขนปวดแขน ขอบคุณน้องป่านนะครับที่มาสร้างความม่วนซื่นให้หมู่บ้านพวกเรานะครับโอ้ยกลับมาแล้วนะ โอ้บ้านเฮานี่อยู่กรุงเทพกะโควิด กลับมาบ้านไหนมาหากินบ่มัน คือดอกเปาะ
ได้บ่คิม
บ่คือบ่คือบ่คือ กูขึ้นกลับบ้าน
เซาๆหากินมาม่าอยู่บ้าน
บ่มันดอก
มามาละเข้ม
บ่มันดอกผู้ใหญ่ ปลามันตัวน้อยพุ่นไหม
ปานท่านเขาน่ะมามาละปะ
บ่หมานแล้วจักหมาตัวนี้มาลักยามใส่ข่อยนี่
มึงว่าผู้ใดป๋องว่าผู้ใด
ข่อยว่าบักมาลักยามใส่ข่อย
มึงก็อย่ามาปั๊บปั๊มใส่กูตีมีอยู่นี่สามคนแหม
เอ้า เจ้ารอดตัวเห็นหยัง
เอาบ่ร้อนตรงได้ไม่ยีสาววันไผจะมารักของมึงกูถามมึงนะ
เจ้ารักติ
เอามึงเคยยังมาปะปั๊มใส่กูเตี้ย
เอ้าไฟนี่แม่
มึงไปว่าหมูว่าหมาทางกันมาเป็นเป็นเด็กน้อยเล็กๆนะผมเป็นเด็กน้อยเล็กนะมึง อย่าเถียงบ่ย่านบาปย่านกรรมสิฮะกูถามมึงนะ
เออบ่เถียงบ่เถียง
โอ้กูมาสูนให้ลูกเฒ่าห้านี่ไหลเถอะเหรอมาสั่งลูกเฒ่าห้าไหลเถอะนะมาสั่งลูกเฒ่าห้าไหลแท้ฮะ
ว่าไงนี่แม่
โอ้กู ตัดไฟไผ่มาเนี่ยกูจะเฮ็ดปั๊มแก๊ปกูยิงปากเลยวะเนี่ย
โอ้ยานยานยาน
โอ้กูสั่งน้องมึงไหลเข้ม
เอาสรุปเจ้าได้รักบ่
กูมันรักกูจะมารักอย่างนี้
เจ้ารักงานไหน
นี่มันขึ้น
เอาโอ้ไปบ้านี่แม่ สรุปมันได้รักบ่วะ
นี่ละโตลักนี่ละ เท่าห้านี่
เอ้ยไปห้านี่
ไปเฮากลับบ้าน
ไปครับครับครับ
สวยคักมื้อนี่
สวยบ่หมานกับบ่หมาน
หากินกับบ่หมาน โอ้ยยังบ่ถือคนรักอยู่ กินหยังนี่เฮา เฮ้ย เออ เอาไอ้เบน
เออ
มาครับมากินเขามากินเขา
ไอ้บ่ต้องกินเอาไปกินเฮือนเฮา
อย่า เอาบ่กินมันคือสั่งเพิ่น
อ่า
ไปกินเฮือนเฮา
มันคือสั่งเพิ่นโอ้ยเออพอดีละกำลังหิวพอดีโอ้ยกำลังหิวพอดีเลยนี่ เอ้าสงสงสัยว่าปอตินี่ให้เรากิน
ครับ
โอ้ยเอาเอากิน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  อืมสมัครไรเข้านี่
ไม่ได้ไอ้
ฟัง ที่นั่งหนักครับฟัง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  ฟังไปอืมเจ้าผมเจ้าผม ไปกันเด้อแซ่บไรฮะ
กินยังมัน
แปนเอิดเติด
โอ้กูหูจักมันเนาะ
กูบอกมึงแล้ว มึงบ่หูจักซะแล้ว นั่น
มันเป็นไผ
ตำนานบักส่วนลวดใหญ่
ผักเอ้ยกินยังบัดนี้เฮา
นั่นหอม
หอมแดง กูบ่ซะแตก
หอมแดง กูกับบอสแตกคือกัน
สมควรแล้วนาสิขออำลาญาติพี่น้องที่กา
อ้ายเอาน้ำมาให้น้องล้างหอยหน่อยจ้า
สมควรแล้วนาสิขออำลาญาติพี่น้อง
ฝากหน่อยเด้อ
ขอขอบคุณพี่น้องท้องถิ่นดินอีสานที่มาในงานมื้อนี้ โอ้ยบอกผู้ขี่มึงมานี่อยู่นี่เฮ็ดหยัง บอกนาแม่งก่อนตดเอ้ย
หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำ เหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปัน